สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาทำหัวปีทอดกันนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ กรอบมากนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าทำยังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เพื่อนๆใส่น้ำเย็น พริกแกง แป้งทอดกรอบนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เอาหัวปีลงไปใส่นะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรานำเอาหัวปีที่เราได้คลุกเคล้าจนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาลงไปทอดได้เลยครับ ทอดให้จนเป็นสีเหลืองกรอบนะครับ หลังจากที่พอเป็นสีเหลืองกรอบแล้วนะครับ จะสุกแล้วก็กรอบกำลังพอดีเลยนะครับ หลังจากที่ทอดเป็นสีเหลืองกรอบแล้วนะครับ ให้นำมาสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ หลังจากที่สะเด็ดน้ำมันแล้วนะครับ ก็จัดใส่จานได้เลยครับ ทำง่ายๆและน่ากินมากๆเลยนะครับ